พี่บี
อ้าวยุลี ว่าไง
เอาเตารีดมาคืนค่ะ
อ๋อเตารีดมาคืน
ค่ะ ส่วนเสื้อพี่บีอะยุรีรีดเสร็จแล้ว
อุ้ย
เดี๋ยวยุรีกลับไปเอาให้นะ
โอ้โห เดี๋ยวนี้ถึงขั้นเอาเสื้อผ้าไปให้เขารีดเหรอ เอาเตาอุ้ยร้อนด้วย เอาเตารีดไปให้เขารีดด้วยเหรอ ฮะ เอาถือถือ เดี๋ยวกูจะตามไปเอาเสื้อผ้ามัน
โอ้โหว้าว
พี่บอลเมื่อกี้ผมปั่นจักรยานผ่านหน้าบ้านพี่ตรงเนี้ยหมาบ้านพี่กัดผมเนี่ยเข้าน่องเนี่ย
อุ้ยจริงเหรอ
จ่ายค่าพยาบาลเลย
จ่ายเขาไปเลย
โอ้ดูหมาดี
เอาไปหาหมอไปฉีดยา
ทำไมไม่ล่ามโซ่มันไว้ล่ะ
โอ้ ล่ามโซ่มากนะพี่
เออ
เจ็บไปเนี่ย
หมาบ้านบอลมีเหรอวะ
หมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เออ
อ้าวเออ แล้วกลัวโอ๊ยแล้วก็มึงบอกให้กูให้มันน่ะ
ตามไปเอาคืนเลย
โอ๊ยโอ้โห
ไปแล้ว
แล้วเมื่อวานยังไม่โอนคืนกูเลย
นุ่นคนคนบอกให้ให้นุ่น
มึงอีกคนนึง
โบรู้ไหมวิธีแกะปูไม่ให้ปูมันหนีบมือ
อ้าวทำไงแม่
ก็หยิบตัวที่มันตายสิมา
เอ้า หนูก็ว่าอยู่ทำไมแม่นั่งแกะไม่เคยโดนหนีบนิ้วเลย โบก็โดนหนีบอยู่คนเดียว แล้วแม่ก็ไม่บอกหนูเนาะ
โดนไม่ยาเล่นเอาแล้ว
มันตายแล้วมันก็หนีบเราไม่ได้ ค่ะ
พี่ตีมานี่ก่อนมานี่ก่อน
ครับผม
ยุรีขออังเปาหน่อย
โอ้พี่มีซองแดงใส่เลยอ่ะ
เงินสดก็ได้ค่ะเสีย
แล้วเงินสดได้เหรอ
ทำอะไรกัน
ไม่ทำอะไรเลย
กระเป๋าตังค์มาทำไม
ไม่ทำอะไร
มาบ้านพี่บีสองวันรู้จักสาวข้างบ้านแล้วเหรอ
เอ้าไม่ทำอะไรเนาะเมื่อกี้เนาะ
โอ้โห
เดี๋ยวหนูกลับก่อนเดี๋ยวหนูกลับก่อน
ไวเชียวนะ กลับบ้านเลยปะเข้าบ้าน
พี่โอนให้
กลับบ้าน
ยุรีน้ำเย็นๆครับ
น้ำครับ ขอบคุณนะคะ
ครับ
น้ำเย็นๆเหรอคะ เอามา กลับบ้านเลย ใครเอาให้กิน เออ เอามาด้วยขวดหนึ่ง กลับบ้านเลยนะ